วิธีหาอาชีพใหม่ให้กับตัวเองครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีก่อนตอนที่ผมตกงานใหม่ๆผมไม่เคยประกอบอาชีพอะไรเลยครับนอกจาก graphic design ดังนั้นเมื่อวันที่แม่ผมเป็นมะเร็งและผมลาออกจากงานนะครับผมจึงไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยแท้ที่จริงแล้วเราเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรกันแน่หาตัวเองไม่เจอจนกระทั่งวันหนึ่งนะครับผมได้เห็นความเป็นความตายของคนอื่นผ่านโรงพยาบาลบ่อยๆเข้าผมจึงรู้สึกว่าชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่สั้นยิ่งนักดังนั้นแทนที่เราจะมานั่งเครียดนะครับว่าเราจะเป็นอะไรเราจะทำอะไรสู้เราหาวิธีที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีความสุขในทุกๆวันดีกว่าและผมเชื่อว่านะครับมนุษย์เนี่ยจะเป็นคนที่มีความสุขได้ก็ต่อเมื่อตัวเองสามารถบรรลุความฝันได้ผมจึงนั่งนะครับมานั่งย้อนถามตัวเองว่าแล้วเราเนี่ยเกิดมาเรามีความฝันอะไรผมหยิบกระดาษขึ้นมานะครับเขียนเลข1ถึง10และเขียนความฝันของผมลงไปครับไม่น่าเชื่อครับว่าความฝันของผม10ข้อเนี่ยจะมีความฝันที่สามารถสร้างรายได้ได้และวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีให้คุณได้ฟังกันครับรับประกันว่าถ้าคุณทำตามอย่างจริงจังคุณจะเจออาชีพใหม่ที่คุณอยากจะทำแน่นอนก่อนอื่นเลยนะครับให้คุณหยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็เขียนอย่างนี้ครับความฝัน10ประการที่คุณควรจะเดิมพันแล้วก็เขียนเลข1 2 3ไล่ลงมาจนถึงเลข10ครับ คำถามที่ผมอยากจะถามคุณนะครับก็คือถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณมีเวลาอยู่บนโลกนี้อีกแค่3ปีเท่านั้น3ปีเท่านั้น อะไรคือ10เรื่องที่คุณอยากจะทำก่อนที่คุณจะตายเขียนมาครับ เมื่อคุณเขียนแล้วนะครับผมอยากจะแชร์ความฝัน10ประการของผมนะครับให้คุณได้เรียนรู้และคุณดูเอาเลยนะครับว่าตลอดระยะเวลา3ปีผมทำตามความฝันของผมไปจนถึงระดับไหน ข้อแรกความฝันที่ผมเขียนข้อแรกเลยนะครับ อยากจะเล่าเรื่องที่ผมเกือบเสียแม่ไปอยากจะให้คนรู้ว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่านึกออกไหมครับว่าผมทำยังไงกับความฝันข้อนี้ผมลงทุนเป็นเงินนะครับจดโดเมนนะครับ300กว่าบาทแล้วก็เช่า host เนี่ยปีหนึ่งนะครับ 2,000 กว่าบาทนะฮะสร้าง withtharo.com แล้วก็ startyourway.com ขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็มีเป้าหมายก็คือแบ่งปันประสบการณ์ของเราเรื่องที่ว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าทำไมผมถึงผลักดันให้คนไทยเนี่ยกล้าเป็นนายตัวเองให้กล้าแบบออกมาทำตามความฝันของตัวเองเพราะผมรู้ดีครับว่าสิ่งที่แพงกว่าเงินก็คือเวลาและทุกวันนี้นะครับคนหลายคนเนี่ยคือไม่ชอบงานที่ตัวเองทำเอาเวลาของตัวเองเนี่ยไปขายเพื่อแลกเงินผมก็เลยสร้างนะครับบล็อกของผมขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่มีความสุขกับการทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำนะครับให้พวกเขาเนี่ยสร้างเส้นทางนายตัวเองรอเอาไว้เลยเพื่อวันหนึ่งมีเหตุผลนะครับที่จะต้องให้ลาออกจากงานจะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องเงินส่วนคนที่ไม่มีความสุขกับงานประจำแล้วผมอยากจะเป็นเหมือนกับตัวแทนความหวังนะครับว่าเฮ้ยบนโลกนี้ถ้าวันหนึ่งคุณไม่ชอบเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เดินคุณยังมีวิท Start Your Way และวิท วิทาโร่เป็นเพื่อนอยู่นะครับความฝันข้อแรกผมลงทุนไปประมาณ 2,800 กว่าบาทและก็กลายเป็นรายได้กลับมานะครับข้อ 2 เปิด graphic house เล็กๆครับ การเปิด Graphic House เนี่ยนะครับถ้าเราคิดแบบคนมีตังค์เราก็ต้องมีออฟฟิศมีห้องรับแขกสวยๆมีคอมพิวเตอร์ให้มนุษย์เงินเดือนของเราเองแล้วก็มีมนุษย์เงินเดือนที่เราจ้างมาเองกับมือเลยครับแต่ว่าตอนผมตกงานผมไม่มีตังค์พอเราไม่มีตังค์เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดผมก็เลยตัดสินใจนะครับเปิด Graphic House โดยที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องมี Graphic House เลยซึ่งต้องขอบพระคุณมาดาม Start Your Way มากเลยนะครับที่ช่วยขายของให้ผมเสมอเวลาผมไปขายของคือผมเนี่ยจะโทรหาลูกค้านะครับที่ประกาศรับสมัครมนุษย์เงินเดือน graphic design ผมจะโทรไปนะครับแล้วก็ยื่น port ยื่นความสามารถให้และมีเงื่อนไขก็คือผมจะไม่เข้าออฟฟิศนะผมจะทำงานอยู่ที่บ้านคุณจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องมนุษย์เงินเดือนของคุณจะลาออกเมื่อไหร่จะมีปัญหาการเมืองในออฟฟิศไหมปัญหามาสายก็ไม่มีคอมพิวเตอร์คุณก็ไม่ต้องซื้อให้ผมประกันสังคมอะไรพวกนี้คุณก็ไม่ต้องจ่ายทำงานกับผมคุณแค่ส่งอีเมลมาภายในระยะเวลากี่วันก็แล้วแต่ผมจะส่งอีเมลพร้อมผลงานกลับไปก็เป็น win-win game ครับผมก็เปิด Graphic House ได้โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวอ๋อลงทุนค่าโทรศัพท์ในการโทรไปครับแล้วก็ค่าขับรถที่จะไปขายงานให้ลูกค้าด้วยแน่นอนครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมกับมาดามเราไม่มีประสบการณ์เลยนะครับเราโดนลูกค้าหลอกให้ทำงานฟรีบ้างโดนลูกค้าโกงบ้างทำงานแล้วไม่ได้เงินบ้างแต่ทุกอย่างก็เป็นประสบการณ์สำหรับคนที่ต้องการจะเติบโตในเส้นทางในตัวเองที่จะต้องเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตมันจะได้ซึ้งในรสพระธรรมครับ 3. ไป backpack ท่องเที่ยวทั่วโลกครับเวลาตอนผมทำงานประจำผมเปิด Facebook นะครับผมดูแฟนเพจของคนที่เขาท่องเที่ยวแล้วเราก็เกิดแรงบันดาลใจว่าโอ้โหเราอยากไปเที่ยวเหมือนกับเขาจังเลยจนกระทั่งวันที่ผมตกงานนะครับและผมเริ่มมีรายได้กลับมาแซงงานประจำเนี่ยผมก็เลยลองตัดสินใจนะครับไป backpack ที่สิงคโปร์คนเดียวเป็นเวลา7วันโดยไม่เปิดโรมมิ่งใช้เพียงแค่หนังสือนำเที่ยวนะครับ1เล่ม ด้วยความที่ว่าเราฝันมาตลอดชีวิตเลยนะครับว่าเราอยากจะท่องเที่ยวรอบโลกเราเลยตั้งความหวังไว้สูงมากปรากฏว่าพอเที่ยวไปนะครับพอเข้าวันที่4เนี่ยก็ยังสนุกอยู่หรอกแต่พอขึ้นวันที่5รู้ตัวเลยครับว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะท่องเที่ยวรอบโลกเราไม่ได้เกิดมาที่จะ backpack แล้วก็เที่ยวทั่วโลก ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ผมเนี่ยกล้าทำความฝันนะครับโดยการลาออกจากงานก่อนแล้วก็มาเป็นนายตัวเองแล้วก็ไปท่องเที่ยวรอบโลกเพราะว่าถ้าเกิดสมมติผมเก็บความฝันท่องเที่ยวรอบโลกนะครับไปทำตอนวัย50ปีถึงตอนนั้นผมอยากจะฆ่าตัวตายครับว่าเฮ้ยการท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมันไม่ได้สนุกเหมือนกับที่เราคิดเลยแล้วเราเองก็ไม่ได้ชอบไม่ได้ฝักใฝ่อยากจะไปทางนั้นด้วยเพื่อความชัวร์นะครับ1ปีต่อมานะครับผมชวนมาดาม Start Your Way ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน2คนและปรากฏว่าสนุกมากๆครับผมถึงได้รู้ว่าการเที่ยวของผมเนี่ยผมไม่ได้อยากจะเที่ยวด้วยตัวคนเดียวแต่ผมอยากจะเที่ยวกับคนที่ผมรักผมเชื่อนะครับว่าแฟนๆ Start Your Way ก็คงจะมีความฝันข้อนี้เช่นเดียวกันดังนั้นนะครับแทนที่จะรอเก็บตังก้อนแล้วก็ไปเที่ยวรอบโลกทีเดียวคุณควรลองเริ่มนะครับเที่ยวประเทศแรกได้แล้วและถ้าถามว่าประเทศไหนเที่ยวง่ายสุดผมขอแนะนำสิงคโปร์ครับเพราะว่าไม่ต้องใช้วีซ่าใช้แค่พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ไปอยู่ 3-4 วันเนี่ยค่าใช้จ่ายก็หมื่นนิดๆเองอาจจะมองว่าแพงแต่ถ้ามองว่าเป็นการลงทุนในการซื้อประสบการณ์ชีวิตขอบอกว่าคุ้มโคตรๆครับกับความฝันข้อนี้ผมไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับแต่ก็ประหยัดเวลาในชีวิตไปเยอะเลย ผมชอบมากเลยนะครับที่จะศึกษาไพ่ทาโร่สายจิตวิทยาครับแต่ว่าเราเนี่ยเวลาเราไปดูอาจารย์ในไทยสอนนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปเป็นเน้นสายแบบสายศรัทธาสายศาสนาเราจึงเกิดคำถามนะครับว่าทำไมในประเทศไทยถึงไม่มี tarot reader สายจิตวิทยาเลยในเมื่อไม่มีเราก็สร้างสิ่งที่เราต้องการขึ้นมาเองเลยดีกว่าครับผมสร้างวิททาโร่ขึ้นมาเพื่อแบ่งปันไพ่ทาโร่แบบเป็นองค์ความรู้สมัยใหม่นะครับและมีรายได้จาก2ทางหลักๆก็คือ 1. รับดูไพ่ทาโร่ซึ่งสมัยตอนนั้นเนี่ยยังไฟแรงตอนนี้ผมเลิกรับแล้วครับเพราะว่าหันมาทำ Start Your Way อย่างเต็มตัวนะครับและ2นะฮะก็คือรายได้จากการขายอีบุ๊กอ้อมี3ด้วยครับก็คือรายได้จากการขายคอร์สสัมมนานะครับก็คือเป็นคอร์สเรียนไพ่ทาโร่นะครับก็ลงทุนนะฮะก็ไม่กี่ร้อยบาทนะครับแต่ว่าเอาความรู้ประสบการณ์จากการเป็น tarot reader มา8ปีเนี่ยนะครับมาย่อยให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับและผมก็ชอบมากๆเลยนะครับที่อยากจะเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยใช้ไพ่ทาโร่ในเชิงแบบที่มันสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อชีวิตของตัวเองและชีวิตของผู้อื่นเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นอันนี้นะครับถ้าคุณมีความฝันอยากจะเผยแพร่อะไรก็แล้วแต่ลองเผยแพร่มันเลยครับเพราะมันอาจจะกลายเป็นรายได้ของคุณในอนาคตก็ได้เช่นเดียวกันบางทีคุณอาจจะฝันแบบอยากจะเป็นคนสอนทำขนมปังอยากจะเป็นคนสอนทำเค้กอยากจะเป็นคนสอนเรื่องภาษาตุรกีอะไรก็ได้หมดเลยนะครับทำได้หมดแบ่งปันความรู้ของคุณฟรีๆก่อนครับถ้ามีคนชอบความรู้ฟรีของคุณเมื่อวันใดวันหนึ่งคุณมีความรู้แบบเสียเงินพวกเขาจะซื้อของของคุณอย่างแน่นอนครับ 5. มีบ้านหลังเล็กๆอบอุ่นและปลอดภัยแน่นอนครับว่าข้อนี้ยังทำไม่ได้ครับทุกวันนี้ผมยังคงอยู่กับพ่อแม่อยู่แต่ว่าการอยู่กับพ่อแม่เนี่ยนะครับผมบอกเลยตอนนี้พ่อแม่ผมอายุ60กว่าทั้ง2คนแล้วอ่ะผมจะอยู่กับเขาได้อีกกี่ปีดังนั้นผมจึงไม่คิดจะย้ายออกไปไหนครับผมอยากจะใช้เวลาอยู่กับเขาจนถึงวันแบบ นะโอเคข้ามข้ามข้าม ข้อ6นะครับเป็นนักคิดนักเขียนนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากจะเป็นนายตัวเองก็ Start Your Way เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อมารองรับความฝันของผมในข้อนี้รายได้ทุกวันนี้ของผมนะครับใน Start Your Way คนหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะพี่วิทย์ทำ Start Your Way แล้วได้อะไรผมเคยประกาศไปบ่อยมากเลยนะครับว่า Start Your Way เราไม่ขายคอร์สสัมมนาเราไม่มีคอร์สขายเรามีเพียงแค่เสื้อนะครับสินค้าที่เป็นรูปแบบของ Info Product นะครับแล้วก็ รายได้จาก YouTube ซึ่งทั้ง3อย่างนี้นะครับก็เดือนหนึ่งก็ผมก็ได้หลักหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของผมนะครับและเป็นรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการลงทุนเป็นเงินก้อนแต่เกิดจากการเอาความฝันมาแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานแล้วก็ใช้มันสร้างรายได้ครับคุณก็มีใช่ไหมความฝันที่อยากจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานเนี่ยผมเชื่อว่าคุณมีแน่นอน 7. ออกกำลังกายดูแลสุขภาพโอ้ข้อนี้ไม่ต้องพูดเยอะครับมันก็เป็นความฝันของคนทุกคนอยู่แล้วนี่ครับซึ่งใน Start Your Way คนที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปนะครับก็มีคุณบอสนะครับเจ้าของ Body Hero ที่รักการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เอาความรู้เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมาบรรจุนะครับเป็นคอร์สสัมมนาออนไลน์ขายก็สามารถสร้างรายได้ให้เขาได้และลูกค้าของเขาก็สามารถออกกำลังกายจากที่ไหนในประเทศก็ได้โดยมีเขาเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์นั่นเองครับ 8. ขับเบนซ์เพราะสตีฟ จ็อบส์ชอบมันมากแน่นอนครับความฝันข้อนี้ผมล้มเลิกไปแล้วครับเพราะว่าเห็นราคาเบนซ์เสียดายตังค์มากๆเลยใครจะว่าผมคิดเล็กมีปมทางด้านความร่ำรวยช่างหัวเขาครับผมยอมรับแล้วครับว่าข้อนี้อาจจะแบบไม่ ไม่สนใจที่จะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน ซึ่งผมวางแผนชีวิตไว้เลยนะครับ ถัดจากมิลาดคันปัจจุบันนี้เมื่อมันครบ 8 ปีถ้ายังใช้ได้ผมจะใช้ต่อจนถึง 10 ปี แต่ถ้าเกิดสมมติครบ 8 ปีแล้วเริ่มงอแงหนักๆเข้านะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นยาริสแน่นอนครับ ไม่เอารถที่แพงกว่า 600,000 แน่นอนครับ บริจาคช่วยเหลือสังคมโดยไม่ออกสื่อ ก็ถ้าพูดไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นออกสื่อ ทุกๆเดือนนะครับผมจะแบ่งตังค์ของผมอาจจะไม่เยอะมากนะครับ บริจาคให้กับมูลนิธิศิริราชซึ่งเป็นมูลนิธินะครับที่ช่วยชีวิตแม่ผมอ๋อไม่ใช่สิ เป็นโรงพยาบาลที่ช่วยชีวิตแม่ผมนะครับ แล้วผมรู้สึกเลยว่าเนี่ยเป็นโรงพยาบาลของแผ่นดินจริง ๆ เงินที่ผมหามาได้นะครับ ผมก็อยากจะแบ่งปันให้กับมูลนิธินี้บ้างเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เอาไปช่วยคนที่เขายากไร้ต่อไป เป็นการช่วยเหลือสังคมในรูปแบบหนึ่ง ซึ่งผมเต็มใจทำมากๆเลยครับทำแล้วมีความสุขจริงๆ คุณอาจจะลองทำดูแน่นอนครับ อันนี้ไม่ได้รายได้ แต่ย้อนกลับมาเป็นความสุขทางใจ ที่เงินเนี่ยสามารถซื้อได้จริง ๆ นะครับ และข้อ 10 นะครับ อ่านหนังสือทุกเล่มที่อยากจะอ่าน เชื่อไหมครับ การอ่านหนังสือกลายเป็นอาชีพผมเฉยเลย ตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยเรามี caster เกมเยอะมาก โอ้ยทั้ง Hard Locker ทั้ง b e r i f e r มีคนดังๆเต็มไปหมดเลยครับ แต่คนที่เป็น caster book ล่ะ คนที่แบบว่าซื้อหนังสือมานั่งอ่านนะครับ มานั่งสรุปมานั่งย่อยให้ฟัง เพื่อที่จะให้คนดูเนี่ยตัดสินใจเอาเองว่า เฮ้ยหนังสือเล่มนี้เนี่ยดีหรือไม่ดี น่าซื้อหรือไม่น่าซื้อ caster เกมเขาเล่นเกมนะครับเพื่อให้คนดูของเขาเนี่ยไปตัดสินใจว่าเขาจะซื้อเกมนี้ดีไหม ผมก็เช่นกันครับ ผมสถาปนาอาชีพใหม่ก็คือ cast book ก็คือนักรีวิว นัก cast หนังสือ โดยผมจะเอาหนังสือที่ผมคิดว่ามีประโยชน์ดีและคนซื้อเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน มารีวิวมาอ่านให้ฟัง หลายคนจะถามนะว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหม ผมแก้ปัญหานะครับด้วยการขออนุญาตสำนักพิมพ์เจ้าของหนังสือก่อนทุกครั้ง และบอกกับเขาว่าผมยินดีที่จะโปรโมทหนังสือเล่มนี้ให้นะครับแลกกับการที่ผมเอาเนื้อหาในหนังสือมาย่อยและสรุปได้ ซึ่งก็มีนะครับหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรทาง inbox ของ Facebook นะครับซึ่งตามกฎหมายเนี่ยก็คือสามารถที่จะใช้ยืนยันได้ว่าเราไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าเราได้รับการยินยอมอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งก็มีหลายคนนะครับในที่ผมรู้จักเนี่ยที่เขาเริ่มนะครับสร้างรายได้จากการชอบอ่านหนังสือ อย่างเช่นช่องที่ผมชอบมากนะครับก็ Book ดี Book ดีเนี่ยนะครับคุณลองไปฟังดูแล้วกัน และถ้าเกิดสมมติว่าคุณเนี่ยชอบอ่านหนังสือแล้วชอบอะไรที่แบบย่อยง่ายๆนะครับช่องนี้กดติดตามไปเลยครับแจ๋วจริงๆผมยังกดติดตามแล้วฟังเขาทุกคลิปเลยครับ เห็นไหมครับว่าจาก graphic design คนหนึ่งนะครับที่ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้อย่างอื่นนอกจาก graphic design กลายมาเป็นคนที่มีรายได้จากอาชีพต่างๆ ที่ไม่เคยคิดไม่เคยฝันครับว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถทำได้ และผมจะไม่มีวันประคับประกอบอาชีพต่างๆได้เลย ถ้าผมไม่ได้เขียนความฝัน10ประการที่ผมอยากจะเดิมพันลงไป คราวนี้ถึงตาของคุณแล้วครับ คุณจะต้องเขียนความฝัน10ประการนะครับที่คุณอยากจะทำในชีวิตเนี่ยลงไป จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณจะตายในอีก 3 ปีข้างหน้า คุณอยากจะทำอะไร คุณเขียนมาครับ พอเขียนเสร็จปุ๊บนั่ง list นั่งดูเลยครับว่าความฝันข้อไหนของคุณเนี่ยที่มันจะสามารถแปลเปลี่ยนเป็นอาชีพได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุน หรือว่าใช้เงินก็ใช้เงินน้อยๆ หลักพันอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อคุณสามารถทำได้นะครับ คุณ list ออกมาแล้ว ให้คุณลงมือทำเลยครับ ให้ลงมือทำเลยครับ เพราะการสร้างเส้นทางในตัวเองมันก็เหมือนการปลูกต้นไม้ มันต้องใช้เวลา มันต้องฝึกฝน มันต้องทุ่มเทศักยภาพของตัวเองลงไปนะครับ มันไม่มีใครหรอกครับที่เดินขึ้นมาเป็นนายตัวเองได้ง่ายๆ แต่ผมเชื่อมั่นอย่างหนึ่งนะครับว่าโลกปัจจุบันนี้มันเป็นโลกยุคใหม่ ยุคที่การเป็นลูกจ้างยากกว่าการเป็นนายตัวเอง ถ้าคุณหางานที่คุณอยากจะทำในออฟฟิศต่างๆไม่ได้ คุณสร้างงานนั้นขึ้นมาเองกับมือเลยครับ สร้างงานที่คุณอยากจะทำ สร้างงานที่คุณอยากจะอยู่กับมัน สร้างงานที่จะทำให้คุณตื่นมาทุกเช้ารู้สึกว่ากระตือรือร้น กระปรี้กระเปร่า รู้สึกตัวเองแบบมีพลัง มีความคิดสร้างสรรค์ มีสิ่งที่แบบมันจะทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้นได้ นะครับ โอเคสำหรับใครก็ตามนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้แล้ว แล้วคุณเขียนความฝัน10ประการลงไป ลองคอมเมนต์ความฝัน10ประการที่คุณอยากจะเดิมพัน เพื่อที่จะหาอาชีพใหม่ลงใต้คลิปนี้หน่อยได้ไหมครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ และผมขอยืนยันเลยว่าใครก็ตามนะครับที่จริงจังกับความฝัน10ประการของตัวเอง คุณจะสามารถเป็นนายตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าโลกยุคนี้คือโลกยุคที่คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะเป็น ไม่จำเป็นต้องขังความสามารถของตัวเองไว้ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆอีกต่อไปแล้วครับ www.startyourway.com ขอเป็นกำลังใจให้ และผมอยากจะให้คุณนะครับ กล้าที่จะเป็นนายตัวเองในวันนี้ครับ ชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะทำเรื่องน่าเบื่อ ขอให้คุณโชคดีกับความฝัน10ประการของคุณครับ